ธัมมังอภิปูชยาวกสังโฆ รัตนทายา
โมตัสสะภะคะวะโมตัสสะภะคะวะโต
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังโฆ ยายะปันโนภะคะชยมังทิมาทะกวิธินา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิวขีตคาคมติหาทสุธาลุนันตัง
โยจนะปะดังคุลิมาละวันตัง
อิทธิภิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตภวตุเตชยมังคลานิกาตวานกาธมุทลังนิวะค พินิยาจินจายทุทวจนะชนะกายมาเชสันเตนะโสภวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจ
ตวา
ทะเกตุงวาทาพิโลปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปัต ปัจจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเต
ยมังคลา
นันโทปนันทภุชคังวิภูตังมหิทิงปุเตนะเทระภุชเคนะธัมมาปยันโตอิทุปเทสวิธินา
ตวา
มุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหทิทิภุชเคนะสุ ทหัตถัง Arahato sammāsambuddhassa. Vipākā dhammā, vipākadhammadhammā, nevavipākanavipākadhammadhammā, ārammaṇā dhammā,
paccayo
Arahato sammāsambuddhassa. Kho imāni paṭiggaṇhātu ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
และขออุทิศให้กับคุณพ่ออนนท์ ทรงบรรพต ให้กับคุณแม่ไปล่ สุขล้อม เป็นต้นด้วย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ช่วงนี้โยกไฟไว้กันแล้วกันจ้า ช่วงไรพี่ไรเราไรแหกกันจ้า
กลับมา ทำไม ของเจ้าน้องเขาทิ้งไป ใจเจ้า ในเศร้าหมดอาย ถือความเป็นคุณนาย น้องแก้วใครก็รู้ ไม่รักครั้งนี้ ที่นี้ไม่มีความหมาย อยู่ไปจะเป็นของฟรีของใจคน โทษทีนะพี่ไม่ว่า
สังฆบูชา ปฏิคติบูชายา อะระหังตังอนุกัมปิมังปัจจัง
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato āyatanaṃ saḷāyatanapaccayā jāti jātipaccayā jarā.
เพราะว่ามันน้อง สองคนเลย เออ เอาแล้วไปกัน
พร้อมแล้วจะได้ครับ Arahato sammā
ตอนพระนี่
bhagavato
เต้นเนอะ
Dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Iti dhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanā. Devatā sabbabuddhānubhāvena dhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.